MR.DRIVER ครับ เช้านี้ผมเองได้มาอยู่ที่ จุดชมวิวดอยกาญจน์นะครับ จุดชมวิวตรงนี้ก็จะอยู่ระหว่างอำเภอเชียงแสนแล้วก็อำเภอเชียงของนะครับ นี่ครับ จะอยู่ริมถนนนี่นะครับ เส้นทางเส้นนี้ก็ จะขึ้นไปยังบ้านกิ่วกาญนะครับ แล้วก็ลงไปทาง อำเภอเชียงแสนนะครับ แล้วก็ถ้าเราไปทางขวานี่ก็จะลงไปทางอำเภอเชียงของนะครับ จุดชมวิวตรงนี้ตั้งอยู่ ที่ตำบลริมโขงนะครับ อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็รายรอบไปด้วยภูเขาสีเขียวนะครับ สวยงามนะครับ บรรยากาศเช้านี้ นี่ครับ แล้วเราเดินไปดู ข้างนอกก่อนนะครับแล้วเราค่อยมา ดูจุดชมวิวว่า สวยงามขนาดไหนนะครับ ถนนเส้นนี้ก็ผมว่าเป็นถนนที่ สวยเส้นหนึ่งนะครับของจังหวัดเชียงรายนะครับ เพราะว่าเขาทำมาในรูปแบบของการ ขับรถเรียบๆตีนเขานะครับ นี่ครับเรียบๆไปแล้วก็ ลาดชันลงไปนะครับ ไปยัง พื้นราบที่ติดกับ แม่น้ำโขงนะครับ นี่ครับลงไปนี่ก็จะเป็นอำเภอเชียงของนะครับ นี่ครับ จุดชมวิว นี่ครับดอยกาญจน์นะครับ นำเสนอเลยนะครับ พี่น้องเพื่อนๆท่านใดนะครับ ได้มาที่ จังหวัดเชียงรายแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะมาทางอำเภอเชียงของนะครับ ทางด้านของ ฝั่งอำเภอเชียงแสนนะครับ เสนอที่นี่เลยนะจ๊ะ สวยงามมากครับ นี่ครับ MR.DRIVER ครับเช้าๆตื่นมา พาเพื่อนๆมาชมวิวที่จุดชมวิวดอยกาญจน์ ตำบลริมโขงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับ นี่ สวยไหมครับถนน เส้นนี้สวยมากครับ นี่ขึ้นไปข้างบนนะครับ เราก็จอดตรงนั้นนะครับ โอเคเรามาดู วิวกันเลยครับดูวิวแม่น้ำโขงจากตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ สวยงามไหมครับเพื่อนๆชอบครับชอบ นี่ครับ ยืนอยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะเห็น ถนนเส้นนี้แหละครับ ที่ อยู่ เลียบริมแม่น้ำโขงนะครับ วิ่งไปทางอำเภอเชียงของนะครับแล้วก็ภูเขาฝั่งโน้นนะครับก็จะเป็นของ เพื่อนบ้านนะครับ ของสปป.ลาวนะครับแล้วเราก็จะมองเห็นแม่น้ำโขงอยู่ไกลๆโน่นนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ เราก็จะมองเห็นแม่น้ำโขงแล้วก็ถนนเส้นนี้ที่เลียบแม่น้ำโขงไปนะครับ มองเห็น หมอกนะครับ ก้อนเมฆ ก็ลอยนะครับ อยู่ตรงสันเขาโน่นนะครับ ลอยเหนือแม่น้ำโขงนะครับสวยงามมากครับ MR.DRIVER แนะนำเลยนะครับเป็นสถานที่แนะนำแห่งใหม่ เป็นจุดชมวิวแห่งใหม่ของอำเภอเชียงของนะครับสวยงามมากครับ นี่ครับ สวยครับสวย นี่ ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ ผมก็กำลังจะเดินทางกลับจังหวัดเชียงรายนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้กับช่อง Mr. Driver ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม ไปก่อนแล้วครับคลิปนี้ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม